นี่ครับ มื้อเช้าของวันที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น ข้าวเหนียว หมูทอดนะครับ หมูทอดนี่ เยอะอยู่นะเพื่อนๆนะ อันนี้ข้าวเหนียว สองร้อย กรัมนะครับ นี่นะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวทานก่อนนะครับเพื่อนๆ ดูข้าวเที่ยงนะครับ ข้าวเปล่า ไข่ต้ม ลาบหมูครับ แกงคั่วหอยขมนะครับ แกงหน่อไม้ สตอผัดกุ้ง น้ำมันฉ่ำๆครับ น้ำมันฉ่ำๆเลย
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges, all I know.
อ่ะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่วันที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ในการลดน้ำหนักนะครับ ด้วยการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารนะครับ ในการคำนวณแคลอรี่นะครับ นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับ วันนี้แคลอรี่ที่ผมทานไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ที่ผมมาอธิบายทุกๆวันนะครับ แคลอรี่ที่ผมทานไปเนี่ย มันเป็นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะคิดให้มันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แคลอรี่ของวันนี้นะครับ ผมติดลบนะวันนี้นะครับ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ นะครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า นะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักลง เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อ เมื่อวานน่าจะท้องว่างหรือเปล่านะครับ น้ำหนักเลยลงไปเร็วนะครับ แต่ว่าไม่ดีนะครับ อย่างนี้ไม่ดี ผมบอกเพื่อนๆเลยนะ เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า นะครับ วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า ลงมาโลหนึ่งไม่ดีนะครับ ไม่ดี วันเดียวนะครับ ไม่มีทางที่จะลงลงมาขนาดนี้ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูนะครับว่าพรุ่งนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยากจะให้อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดก่อนนะครับ เพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ทีนี้นะครับ อ่ะแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันที่ลดลงมาเร็วคือจังหวะช่วงก่อนที่ผมมันน้ำหนักมันยังขึ้นสูงอยู่เนาะ เพราะว่าทานเยอะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็เมื่อวานมาออกกำลังกายนะครับ มันก็จะเผาผลาญอาหารแล้วก็ ขับถ่ายลงไปด้วยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าแคลอรี่นะครับที่ผมได้รับวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลแคลอรี่นะครับ แล้วก็เผาผลาญนะครับเผาผลาญวันนี้ที่เผาผลาญได้นะครับแปดร้อยห้าสิบสาม นะครับเผาผลาญได้แปดร้อยห้าสิบสามกิโลแคลอรี่ อืมถือว่าเอ่ออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง ก็ เอ่อเกินมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ ต่อวันต้องการเนาะมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับในส่วนของโภชนาการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง นะครับโปรตีนนะครับ สี่สิบแปดจุดเก้า นะครับ ยังไม่ถึง อืมเริ่มง่วงแล้วครับตอนนี้จะห้าทุ่มแล้ว นะครับเพิ่งปั่นจักรยานมาเสร็จแล้วก็นั่งตัดต่อคลิปอยู่นะครับโปรตีนนะครับยังไม่ถึงยังขาดอีกสิบกรัมนะครับยังไม่ถึงเนาะ มาดูในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะครับ แปดสิบสามจุดสาม ทับหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับผมเพิ่งเลยครึ่งมาได้นิดเดียวเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะนี่หมายความว่าทานคาร์โบไฮเดรตไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อืม จริงๆร่างกายเราก็ต้องการคาร์โบไฮเดรตด้วยเนาะ มันจะควบคู่กันระหว่างโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะครับมันก็ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอด้วยเหมือนกัน นะครับคาร์โบไฮเดรตก็ช่วยสร้างน้ำตาลได้นะครับ อ่ะนะครับที่เขาบอกว่าเราไม่ควรทานน้ำตาลพวก ชานมพวกอะไรต่างๆที่หวานเจี๊ยบๆนะครับเพราะว่าแป้งคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในร่างกายมันเป็นน้ำตาลได้เนาะ นะครับแค่คาร์โบไฮเดรตที่กลายเป็นน้ำตาลก็เพียงพอแล้วนะครับ นะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของไขมันนะครับผมทานไป หกสิบสามจุดห้าหนึ่งห้า นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับไขมันเกินไป เกินไปเยอะอยู่นะครับแต่ก็ หาวแล้ว ขออภัยครับเพื่อนๆหาวเริ่มง่วงนะครับเดี๋ยวจะรีบอัดคลิปให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ พักผ่อนก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็ไขมันเกินไปเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ถัวกับวันวันต่อที่ผ่านๆมาเนาะ พอได้ครับพอได้ อ่ะหลังจากที่เราดูโภชนาการดูน้ำหนักแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของอาหาร นะครับอาหารที่ผมทานเข้าไปนะครับอาหารเช้าเรามาดูก่อนอาหารเช้านะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับเช้านี้ต้องบอกว่าทานข้าวเหนียวไปเยอะมากนะครับทานไปตีว่าสองร้อยกรัมนะครับอีกร้อยกรัมผมไม่ทานของแฟนผม เออผมก็เลยใส่ไปสามเนาะผมไปทานตอนเที่ยงพอดีแฟนผมทานเหลือนะครับข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเหนียวหมูทอดนะครับอยู่ตกอยู่ที่สามร้อยกรัมเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเอ็ดแคลอรี่นะครับข้าวเหนียวนะ เยอะอยู่นะครับเกือบครึ่งโลเลยทีเดียวสามร้อยกรัมนะครับแล้วก็หมูทอด หนึ่งร้อย กรัมนะครับ แต่ผมตีแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับ ที่ผมคีย์ลงไปนะครับ ก็เท่ากับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ตกอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดจุดห้า เห็นไหมครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่ของทอดเนี่ย แคลอรี่สูงมาก สูงมาก นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาหารเที่ยงนะครับ ผมก็พอดีไปลงพื้นที่นะครับ ตามที่ตำบลเนาะ แล้วก็แวะซื้อข้าวราดแกงเข้ามานะครับ เป็นข้าวเปล่าแล้วก็ราดแกงเนาะ แกงก็มีแกงคั่วหอยขมนะครับ เอ่อ แกงหน่อไม้ อะไรอย่างนะ อืม แกงคั่วหอยขม แกงหน่อไม้ อีกอย่างผมไม่แน่ใจอะไรอะ ผมลืมแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูในวิดีโอน่าจะเห็นนะครับ ที่ผมลงนะครับ อาหารกลางวันนะครับ ลืมนะครับ โอ้โห ลดน้ำหนัก ทำให้ความจำสั้นหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีไข่ต้มอยู่ สองฟองนะครับ ดูข้าวราดแกงนะครับ สามอย่าง ผมตกแล้วที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า แคลอรี่นะครับ แล้วก็ไข่ต้ม สองฟอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แคลอรี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีส่วนของอาหารว่างนะครับ อาหารว่างอันเนี้ยผมกลับมาแล้วก็ทานนะครับ ในส่วนของลาดเถียว สามซอง ตกแล้วมัน สามร้อยหกสิบ นะครับ แต่ผมคิดในเมนูนี้มันเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ปัดไปเลย นะครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับ เอ่อ นี่ย้อนกลับมานะครับ ไปพูดถึงตอนเลิกงานละ นะครับ ย้อนกลับมาช่วงบ่ายผมทานกาโตะไปหนึ่งขวดนะครับ ก็ เจ็ดสิบ แคลอรี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับอาหารที่ทาน เอ่อ วันที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ในการลดน้ำหนักของช่องพ่อบ้าน STORY นะครับ เรามีในส่วนของ ออกกำลังกายนะครับ วันนี้ออกกำลังกายปั่นไปเยอะเลยนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ นะครับ ต้องบอกว่านี่ขนาด ออกกำลังกายไป เจ็ดร้อย กว่าเนาะ ยังติดลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ แต่ว่ากินไปที่ สองร้อย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แคลอรี่ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังพอโอเคนะครับ สำหรับการลดน้ำหนักนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ เอาออกกำลังกายแบบนี้ กินแบบนี้ แคลอรี่ที่ผมคิดคำนวณอย่างเงี้ย เดี๋ยวลดแน่นอน นะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงไม่ทันใจเพื่อนๆนะครับ สายว่องไวนะครับ อาจจะไม่ทันใจนะครับ แต่ว่าเราอายุเยอะแล้วนะครับ ร่างกายเราค่อยๆพัฒนาไปดีกว่า ดีกว่าลดวูบวาบวูบวาบวูบวาบ ร่างกายมันเกิด defect อยู่แล้วนะครับ ต้องระวังนะเพื่อนๆ ถ้าอายุเยอะๆ อายุน้อยอาจจะมีผลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อคนเอ่ออายุเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี นะครับ เดี๋ยวมันเกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้ นะครับ ลดน้ำหนักมันดีนะครับ แต่ว่าการที่เราน้ำหนักขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นวันเดียว และการลดน้ำหนักก็ไม่ใช่ลดแค่เดือนเดียวเหมือนกัน นะครับ มันต้องทำเป็นระยะยาวและทำเรื่อยๆ แล้วให้มันมั่นคงอยู่ในระดับที่เรา เอ่อ สมมุติว่าผมลดเนี่ย เจ็ดสิบห้า ก็คือกินอาหารออกกำลังกายให้มันอยู่ในระดับที่ เจ็ดสิบห้า กิโลให้ได้ ขึ้นลงอาจจะไม่ถึง หนึ่งถึงสาม กิโล เจ็ดสิบแปด ไม่เกินนี้นะครับ ก็มีวันที่อาจจะขึ้นลงได้นะครับ ก็คือเป้าหมายวางแผนของผมนะครับ ช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ คือ การลดน้ำหนักแบบยั่งยืนระยะยาวไม่กลับมาโยโย่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกครั้งนะครับ ผมจะขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจกับช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆช่วย กดติดตามทางช่องพ่อบ้าน STORY ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เราจะมีคลิปเด็ดๆคลิปอะไรเข้ามาก็จะแจ้งเตือนของเพื่อนด้วยนะฮะ มันจะมีต่างๆ ช่วงนี้ต้องบอกว่าแทบจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักอย่างเดียวแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ลูกก็เรียนเรียนหนักเรียนหนัก แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนร้องเพลง มีเรียนรำนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีเวลานะครับ ไปเที่ยวอีกทีคงเป็นประมาณสิ้นเดือนนะครับ มีมีแผนเหมือนกันว่าจะไปเที่ยว นะครับ แล้วก็อีกทีไปถึงสิ้นเอ่อสิ้นเทอมเลยนะครับ ปิดเทอมเลย ถึงจะไปได้เที่ยวอีกครั้งบ่อยๆเนาะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้อง ไปแล้วครับเพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ โชคดีนะครับ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ พูดเยอะเดี๋ยว ผมเริ่มจะง่วง <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะเบลอๆนะครับ คำพูดจะเบลอๆนะ ผมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ